กาฟิลอย่าเหยียบหม้อหุงข้าวนะ มันจะพัง เมียว ขอนอนอุดๆหน่อยเถอะ
นี่นี่นี่ถ้าหม้อหุงข้าวพัง ข้าวขาหมูจะขายยังไงละจ๊ะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะหมามีเพิ่งสั่งหม้อใหม่จาก Shopee มาหมาดๆหุงได้ตั้ง เจ็ด ลิตร ตักขายได้ตั้ง หกสิบ จาน flash sale ลดตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อวานนี้เอง ของดีของแท้ส่งไวด้วย
โอ้ย หิวจะตายแล้ว แม่ค้า มีข้าวขาหมูไหม
มีสิจ๊ะ วันนี้พิเศษเลยนะ มีข้าวสวยร้อนๆจากหม้อใหม่ๆ กินคู่กับขาหมูเปื่อยๆ นุ่มๆ เน้นๆ แบบเต็มคำ พร้อมกับน้ำซุปที่หอมรสชาติเข้มข้น กินแล้วเหมือนละลายในปากแน่นอน
อร่อยจริงด้วยครับ หม้อนี่ใช้ดีขนาดนี้อยากได้บ้างเลย ก็กดสั่งได้ใน Shopee สิจ๊ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
ถ้าไม่กดวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะลดมากกว่านี้แล้วนะ
เอาอีกแล้วน้องกาฟิลคดีเก่ายังไม่สาดสาง เดี๋ยวก็โดนมี่ทุบให้หรอก มาสร้างคดีใหม่อีกแล้ว